สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้พบกับณัฐกันรายวันนะครับมานอกสถานที่นิดนึงนะฮะวันนี้นะครับเรื่องของ ตรงกับนะครับวันที่5นะครับวันอังคารแล้วนะครับวันนี้เรื่องของเรื่องงามยามดีมีเรื่องของการตั้งชื่อใหม่ๆบางทีก็อาจจะตั้งชื่อตัวเองใหม่ๆตั้งชื่อเฟซตั้งชื่อเพจตั้งชื่อร้านค้าหรือว่าจะจดทะเบียนบริษัทนะครับหรือว่าฝากเงินไปในบัญชี เปิดสมุดบัญชีอะไรใหม่ๆนะครับช่วงนี้ก็ได้นะครับแต่ยุคปัจจุบัน ว่าไปนะผมว่าเรื่องของการเงินนะครับก็จำเป็นนะครับช่วงนี้ถ้าใครที่ตั้งจิตตั้งใจทำอะไรก็ตามก็เตรียมความพร้อมนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีดาวย้ายตั้งหลายดวงครับในช่วงขวบเดือนนะครับนี่แต่ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าในช่วงนี้เรื่องงามยามดีนะครับอีกอย่างที่ต้องใช้นะครับที่ว่าใช้ได้เช่นเดียวกันคือเรื่องของการคุยเรื่องสำคัญสำคัญนะครับก็สามารถทำได้แล้วก็กิจกรรมกิจการทางศาสนานะครับก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็ต่อมานะฮะ อย่างที่บอกว่าดาวย้ายนะครับมันมีดาวย้ายในช่วงนี้นะครับในช่วง 5-10 วันนะครับที่ผ่านมาหรือว่าช่วงจากนี้ไปนะครับคือมีดาวถึง4ดวงย้ายครับคือเมื่อวันที่30 มีนาดาวราหูย้ายครับมีการไหว้คนเต็มเลยเนาะแล้วก็ต่อมาวันที่1นะครับดาวศุกร์ย้ายนะครับมาอยู่ในราศีกุมครับแล้วก็วันที่4นะฮะคือดาวพุธย้ายนะครับไปอยู่ในราศี เมษนะครับแล้วก็สุดท้ายครับเดี๋ยววันที่8นะครับสำคัญเลยนะฮะดาวพฤหัสย้ายดาวดวงนี้เป็นดาวตัวช่วยนะครับใครที่เรียกว่าโดนอิทธิพลของดาวราหูกลัวดาวราหูทับราหูเล็งราหูนู่นนี่นั่นอะไรก็ตามนะครับถ้าดาวพฤหัสคือตัวนี้นะครับย้ายไปอยู่ในจุดที่ดีของดวงเรานะมันเป็นตัวช่วยทำให้เรื่องร้ายกลับกลายเป็นดีหรือว่าจะแย่ในช่วงแรกแล้วก็ดีในช่วงท้ายก็ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นดาวแห่งตัวช่วยดาวแห่งเรียกว่าเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในวันที่8นะครับเมษาบวกไปนะครับ1ปีเศษๆคือถึงวันที่19นะครับเมษา2566เลยนะฮะซึ่งผมก็ทำคลิปนะฮะในเรื่องของดาวพฤหัสย้ายนะครับแต่ว่าคลิปแรกของที่ลงวันนี้นะครับ เมื่อลงไปเมื่อสักครู่นี้นะฮะคือมีอยู่5ราศีที่ดาวพฤหัสย้ายแล้วเป็นตัวช่วยแล้วก็ทำให้เราฟื้นคืนมาได้ใครที่กลัวว่าดวงไม่ดีนะครับราหูไม่ทำร้ายเราหรืออะไรก็ตามนะครับเนี่ยพฤหัสถ้าเด่นนะครับมี5ราศีเนี่ยจะทำให้ชีวิตเราจากแย่กลายเป็นดีหรือว่าจากแย่มากก็จะดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าถ้าดีขึ้นก็จะดีที่สุดอะไรประมาณนี้ครับคืออย่างน้อยมันต้องดีขึ้นหรือต้องฟื้นนะครับมี5ราศีลองไปกดฟังดูนะครับ5ราศีที่ดาวพฤหัสย้ายแล้วฟื้นย้ายแล้วดีย้ายแล้วทำให้เสริมดวงเราให้เราเฮงขึ้นนั่นเองนะครับโอเคนะวันนี้เรื่องของเลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับเลขแรกครับคือเลข1ครับเลขต่อมาคือเลข9นะครับเลขต่อมาคือเลข0ครับแล้วก็สุดท้ายคือเลข7นะฮะส่วนเลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือว่าเลี่ยงได้เลยนะครับคือเลข2นะครับเลข2นี่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องสีที่ถูกโฉลกครับวันนี้มีดังนี้ครับสีแรกนะครับคือสี ชมพูนะครับสีที่2ครับคือสีม่วงครับสีที่3คือสีฟ้านะครับและสีสุดท้ายสีที่4คือสีเขียวฮะส่วนสีที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หรือว่าเลี่ยงๆครับวันนี้ คือสีเหลืองครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือเครื่องประดับนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละ แล้วก็นะครับต้องบอกว่าดาวย้ายนะครับมันมีผลสำคัญข้อนึงนะครับผมยกตัวอย่างให้ฟังบ่อยคือสมมติว่าเราอยู่บริษัทนะครับแล้วไอ้ดาวย้ายก็คือเหมือนกับผู้บริหารนะครับที่อยู่เป็นประธานบริษัทหรือว่ากรรมการบริษัทอยู่10คนเนี่ยนะฮะ แล้วนานๆทีเราจะเห็นไหมครับว่า ประธานนะครับหรือว่ารองประธานกรรมการนะครับทั้ง10คนเนี่ยเขาย้ายออกไปครับ4คนแล้วคนใหม่เข้ามา4คนพร้อมๆกันแล้วเราคิดว่าบริษัทเราจะมีการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนแน่นอนมันกระทบนะครับทั้งบริษัทแน่นอนฉะนั้นในช่วงนี้นะครับดาวย้ายถึง4ดวงคุณจะเจอนะครับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะครับบางคนอาจจะเปลี่ยนงานบางคนตกงานบางคนได้งานใหม่หรือมีธุรกิจใหม่ๆบางคนค้าขายอยู่ดีจากแย่ๆก็กลายเป็นดีหรือบางคนเปลี่ยนแฟนนะครับหรือบางคนอาจจะได้แฟนใหม่ในช่วงนี้แล้วก็บางท่านอาจจะไม่เคยเป็นโควิดหรืออยู่ดีฮะรอดพ้นมาทุกนัดทุกแมตช์นะครับแล้วก็มาติดในช่วงนี้ก็มีนะครับแล้วก็บางท่านก็อาจจะมีการย้ายที่อยู่อาศัยนะครับไม่ว่าในรูปแบบต่างๆนะสังเกตไหมว่าไม่ใช่ตัวเราอย่างเดียวบางทีเป็นคนรอบตัวเรานะครับเลยกลายเป็นว่ามีความตึงเครียดกับคนรอบตัวเรามากยิ่งขึ้นนะครับบางทีไม่ใช่ว่าย้ายแล้วดีแล้ว คนรอบตัวจะเฮงอย่างเดียวนะครับบางทีก่อนที่จะย้ายหรือว่ากำลังย้ายเนี่ยเขาก็ไม่รู้สถานะว่ามันจะดีน้อยมากน้อยแค่ไหนนะครับเขาก็เครียดเพราะฉะนั้นคนรอบตัวเราจะเครียดเยอะคนรอบตัวเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะรวมถึงตัวเราเองนะครับในช่วงขวบเดือน2เดือนนี้คุณจะรู้สึกได้อย่างชัดเจนนะครับฉะนั้นดีไม่ดีอย่างไรเดี๋ยวผมทำคลิปว่าพฤหัสนะครับดาวพฤหัสมาย้ายเที่ยวนี้ใครเฮงบ้างหรือดีเรื่องอะไรบ้างไม่ดีเรื่องอะไรบ้างระวังเรื่องอะไรบ้าง รู้ดวงล่วงหน้าเหมือนกับเรารบ100ครั้งชนะ100ครั้งนะครับเราก็จะได้ป้องกันเราดูดวงเพื่อแก้ไขแก้ปัญหาแล้วก็ป้องกันแล้วก็ดูดวงเพื่อให้เฮงนะฮะแล้วก็อะไรที่ไม่เฮงอะไรที่ไม่ดีมันจะลดบทบาทแล้วก็ป้องกันได้มันก็จะไม่เสียหายเหมือนที่ผ่านมานั่นเองนะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปดูดวง12ราศีครับ ท่านที่เกิดในราศีเมษพฤษภเมถุนครับในช่วงวันนี้นะครับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในจุดการเงินและเป็นมหาอุดด้วยนะครับเรียกว่าหวังผลเรื่องการเงินได้เลยนะครับใครที่ค้าขายวันนี้เรียกว่ากระตุ้นยอดขายสักหน่อยก็ดีเนาะแล้วก็หาวิธีที่จะคุยจะบอกว่าเจรจาติดต่อต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญนะครับแนวโน้มจะสำเร็จดีนะครับฉะนั้นใครที่เกิดในราศีเมษนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ลุยนะครับได้เต็มที่ในสิ่งที่เราคาดหวังแล้วก็มุ่งหวังนะครับแล้วก็เคลียร์งานเก่าๆก็ยังได้มีโอกาสที่จะมีคนก็มาช่วยเหลือนะครับมีโอกาสที่จะมีเรียกว่าหานะครับใครมา สนับสนุนนะครับผลักดันหรือว่าเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครก็จะได้นะครับแล้วก็ประการต่อมาครับคนราศีเมษมีเรื่องของการเงินนะครับในช่วงวันนี้มีดวงข่าวดีเกี่ยวกับการเงินเนาะ มันแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งใจนะครับค้าขายหรือว่าจะคุยเรื่องสำคัญหรือว่าจะเจรจาเรื่องต่างๆหรือว่าจะซื้อของอะไรที่เราอยากได้รวมไปถึงเรื่องของการหมุนเงินนะครับก็มีโอกาสที่จะหมุนเงินได้ทันด้วยนะครับฉะนั้นวันนี้เป็นวันที่ดีในเรื่องของการเงินแล้วก็เรื่องของการงานนะครับแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังมันก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีมันมีเรื่องของคนนะครับที่จะทำให้มันวุ่นวายนะครับมันมีเรื่องของคนที่เรียกว่าวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอีกอย่างหรือว่าเช้านี้พูดอย่างบ่ายนี้พูดอีกอย่างครับแล้วก็มีเรื่องของผู้ใหญ่ อาจจะใช้ไว้วานทำให้เรา งานเร่งงานด่วนทำให้งานหลักเราไม่ทันนะครับฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของคนที่ พูดไม่เป็นคำพูดนะครับอันนี้เรารู้เลยเนาะว่าใครแล้วก็เราจะเตรียมความพร้อมก็ได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของความรักสักหน่อยก็ดีนะครับคนที่โสดระยะนี้โอกาสที่จะมีคนเข้ามาก็มีนะครับจริงๆดาวศุกร์เริ่มผ่อนคลายแล้วนะฮะดาวความรักเริ่มผ่อนคลายแล้วฉะนั้นสมมุติคุณตั้งใจจะ คุยกับแฟนเราหรือว่าจะคุยเรื่องสำคัญสำคัญหรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์นะครับเกี่ยวกับตัวเราหรือแฟนเรานะครับทำได้นะคุณลองคุยดูนะฮะแล้วก็อาจจะชวนหรือทำอะไรที่เราต้องการให้เขาทำให้นะครับก็มีโอกาสสำเร็จนะครับประการต่อมาเรื่องของคนที่มีคู่มีแฟนความรักวันนี้ก็เรียกว่าดีนะเมื่อกี้สักครู่อย่างที่บอกครับคนที่โสดนะครับมีโอกาสที่มีคนเข้ามาใกล้ชิดนะครับส่วนคนที่มีแฟนวันนี้วันที่ดีในการ อยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็อยากให้เขาทำอะไรให้นะครับแต่ว่าคนที่มีครอบครัวแล้วนะหรือมีลูกแล้วนะครับหรือว่ามีลูกมีหลานเลยนะฮะเรียกว่าเป็นวันที่เหมาะกับการคุยเรื่องสำคัญกับลูกหลานเราหรือว่า อาจจะช่วยเหลือกันและกันก็ได้นะครับหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับคนในครอบครัวดีมากซื้อของให้คนครอบครัวดีมากหรืออย่างครับในมุมดาวจะบอกว่าถ้าสมมุติว่าเราห่วงเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับลูกหลานหรือว่าแฟนเรานะครับสิ่งนั้นมันจะค่อยๆผ่อนคลายหรือปัญหาต่างๆมันค่อยๆจบลงไปได้ด้วยเช่นเดียวกันวันที่ดีนะหลายเรื่องนะฮะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของกรดไหลย้อนครับแล้วก็เรื่องของการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงเรื่องของการปวดหัวฮะแล้วก็เรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับในช่วงวันนี้มีดวงเจ็บคอมีเสมหะนะครับแล้วก็เหนื่อยง่ายนะครับต้องระมัดระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะแล้วก็โดยรวมครับในช่วงวันนี้คนราศีเมษนะครับตั้งใจทำอะไรทำเลยนะฮะแต่ดาวพุธมันอยู่คู่กับดาวราหูคู่นี้นะครับอย่างที่บอกว่าคนมันจะผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดหรือว่าถูกเทนะฮะคุณเตรียมแผนสำรองเรื่องของคนหรือการรับปากของคนไว้สักหน่อยก็ดีเนาะโอเคนะฮะต่อมาครับชาวราศีพฤษภนะครับในช่วงวันนี้ดาวพระจันทร์โคจรทับคนราศีพฤษภนะครับหนึ่งอาจจะมีการเดินทางปุบปับฉับพลันก็2มีดวงของการติดต่อเจรจาต่อรองเรื่องสำคัญสำคัญหรือเรื่องผลประโยชน์ข้อ3นะครับมีการติดต่ออาจจะเป็นเรื่องของราชการนะครับหรือว่าหน่วยงานนะครับหรือว่าสำนักงานหรือว่าต้องไปติดต่อคุยอะไรทางโซเชียลก็ได้ครับแล้วแต่ว่าเรามีภารกิจอะไรนะครับแต่แนวโน้มสำเร็จนะผมจะบอกว่าวันนี้ถ้าคุณคุยเจรจาสิ่งใดจะสำเร็จนั่นเองนะครับและประการต่อมานะครับเรื่องของการงานอีกประการนะระยะนี้อย่าเพิ่งรีบ ตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญนะครับมันยังมีปัจจัยอะไรที่มันนอกเหนือจากที่คุณคิดไว้ฉะนั้นบางทีมันจะมีเหตุให้คุณต้องเปลี่ยนการตัดสินใจถ้าเรารีบตัดสินใจอะไรไวเกินไปนะครับฉะนั้นวันนี้อย่าเพิ่งรีบตัดสินใจเรื่องสำคัญให้ทำงานทั่วๆไปก่อนแล้วก็ระมัดระวังคนผิดนัดผิดสัญญาผิดคำพูดแต่มีการติดต่อเจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ใดๆก็ตามสำเร็จนี่คือสิ่งที่จะเจอในช่วงวันนี้เนาะแล้วก็ต่อมาครับเรื่องของการเงินบ้างนะฮะในช่วงวันนี้มุมดาวการเงินเนี่ยเอาเนี้ยวันนี้เด่นนะฮะถ้าสมมุติว่าคุณตั้งใจจะหมุนเงินคุยเงินหรือว่าทำธุรกิจธุรกรรมอะไรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองและผลประโยชน์นะครับแนวโน้มก็ว่าเป็นไปได้ด้วยดีนะครับอีกอย่างครับในช่วงนี้มุมดาวจะบอกว่ามันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการคนมาวานให้เราช่วยนะครับอาจจะช่วยติดต่องานหรือช่วยทำอะไรก็ตามก็สามารถช่วยได้นะครับในช่วงนี้ดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในภพลาภะหรือว่าโชคลาภนะครับและดาวอาทิตย์เนี่ยมันเป็นเจ้าเรือนภพพันธุนะฮะบางทีอาจจะมีคนเอาของอะไรมาให้หรือว่ามีข่าวดีเกี่ยวกับคนในครอบครัวนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบางทีมันมีเรื่องของอาจจะเป็นเงินพิเศษพิเศษนะครับเข้ามาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นวันดีในเรื่องของเงินเรื่องของงานนะฮะแล้วก็เรื่องของความรักนะครับในระยะนี้อันนี้ยังที่ต้องแบบ ยังต้องระวังนิดนึงครับดาวความรักหรือดาวคู่ครองเราคือดาวอังคารนะครับและช่วงนี้ดาวอังคารยังอยู่คู่กับดาวพระเสาร์มันยังเป็นดาวที่ขัดแย้งกันฉะนั้นต้องระมัดระวังอารมณ์อยู่หรืออยู่ใกล้ชิดหรือว่าแฟนป่วยไข้ไม่สบายหรือบางทีจะเป็นแบบความเครียดวิตกกังวลของแฟนเราอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาพบเจอนะครับฉะนั้นคุณช่วยได้อะไรก็ช่วยเหลือไปนะแต่ให้รู้ว่าอาจจะมีความอารมณ์หงุดหงิดใจเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เรารักอยู่บ้างนั่นเองนะครับหรือว่ากังวลใจอะไรบางอย่างนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกายต้องระมัดระวังครับอย่างแรกคือเรื่องของอาการปวดขาปวดเข่าอย่างที่2คือคันนำเนื้อตัวที่3คือเรื่องของความดันนะครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวนะฮะในช่วงวันนี้เรียกว่าเป็นวันที่ต้องระวังมึนหัวนะครับตัวร้อนไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวรู้สึกว่าขั้นในขั้นตัวนะครับ3วันดี4วันไข้ครับมันตัวรุมๆนะฮะต้องระมัดระวังนิดนึงนะตัวไข้รุมๆเจ็บคออะไรพวกนี้เนี่ยโรคภัยไข้เจ็บช่วงนี้น่ากลัวเหมือนกันนะฮะโอเคนะครับแล้วก็ต่อมาบ้างนะครับชาวราศีเมถุนนะครับวันนี้นะครับกิจกรรมของคนราศีเมถุนเนี่ยต้องบอกว่าแม่ดาวพระจันทร์คือการเงินเนี่ยโคจรมาอยู่ในภพวินาศนะฮะฉะนั้นวันนี้จะมีเรื่องหรือเหตุปัจจัยให้ใช้เงินแบบปุบปับฉับพลันนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าที่การงานโอเคยังดีอยู่นะหน้าที่การงานมีดาวอาทิตย์โคจรอยู่ในเรือนการงานนะครับ มันเป็นช่วงที่มีผู้ใหญ่สนับสนุนหรือว่ามีคนจับตานะครับดาวอาทิตย์มันยังเป็นดาวแห่งความร้อนแรงฉะนั้นอยู่ในจุดการงานแปลว่าจะมีงานเร่งงานด่วนงานพิเศษงานแก้ไขงานอะไรที่มัน เหนือกว่าที่เราคาดคิดหรือว่านอกเหนือจากที่เรา ทำอยู่ทุกๆวันนั่นเองนะครับฉะนั้นช่วงนี้ระวังงานเร่งแล้วกันผมก็เลยมองว่าถ้าเราเร่งงานหรือสปีดงานได้ก็ควรทำนะครับแล้วก็เรื่องของ การเงินบ้างนะครับกิจกรรมหน้าที่การเงินนะครับในช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เงินหมุนหมุนจริงๆนะหมุนแบบโอ้โหคุณจะรู้เองนะฮะว่าหมุนติ้วๆเลยนะแต่ว่าข้อดีครับดาวการเงินกับดาวพระจันทร์โคจรอยู่ในภพลาภะคือเรียกว่า สามารถจะคุยเรื่องของเงินทองหรือว่าจะเจรจาต่อรองหรือว่าจะคาดหวังนะครับเรื่องของเงินทองหรือว่าเงินพิเศษพิเศษหรือว่าจะเป็นเรื่องของหนี้สินนะครับยังพอคาดหวังบางอย่างที่เราต้องการให้มันเกิดขึ้นนะฮะได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับการเจรจาสิ่งใดแนวโน้มจะสำเร็จก็มีนะครับแต่ต้องระมัดระวังนะครับยังเป็นเรื่องของคนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายยังมีอยู่นะครับแล้วก็ระวังข้าวของเครื่องใช้มันเสียหายมันแตกมันร้าวมันพังนะครับมันมีเหตุปัจจัยให้เกิดเรื่องของข้าวของนะครับหรือว่ามีดวงเสียเงินเกี่ยวกับของบางอย่างที่ติดตัวของบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันที่ทำงานหรือของบางอย่างที่เกี่ยวข้องกันในบ้านนะครับในช่วงนี้เนาะแล้วก็คนใกล้ชิดใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายหรือมีดวงเจ็บเนื้อเจ็บตัวอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะในระยะนี้มันมีความอึดอัดใจนะครับในเรื่องของงานพิเศษพิเศษหรือว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะบริวารนะใครที่เราสั่งการสั่งงานได้ก็อาจจะทำให้งานเราวุ่นวายสักหน่อยนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เรื่องของการเงินคนราศีเมถุนครับกิจกรรมการเงินในระยะนี้ต้องบอกว่าเงินต้องมีเขาเรียกว่าเสียเงินแบบปุบปับฉับพลันเสียเงินแบบที่เราไม่คาดคิดเสียเงินที่เราไม่ได้เตรียมความพร้อมอะไรบางอย่างมาก่อนนะครับมันจะเกิดขึ้นในช่วงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะโอเคนะครับเรื่องการเงินผมว่ายังพอหมุนได้อะมันยังอย่างน้อยก็ต้นเดือนหรือว่า คุณอาจจะมีเงินพิเศษพิเศษเข้ามาที่ยังพอยืดหยุ่นได้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ควรซื้อก็ซื้ออะไรที่ยังไม่ต้องซื้อหรือว่ายังไม่จำเป็นคุณก่อนที่คุณจะใช้เงินคุณลองนึกว่ามันจำเป็นกับเราแค่ไหนก่อนนะถ้าเราจะตอบตัวเราได้ว่าควรซื้อหรือเปล่านะครับโอเคต่อมาเรื่องความรักบ้างนะครับช่วงนี้คนทั้งคนโสดคนที่ไม่โสดความรักวันนี้ช่วงนี้นะครับยังเป็นความรักที่ค่อนข้างดีนะครับในการพูดคุยในการอยู่ใกล้ชิดหรือทำอะไรด้วยกันเป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์ในการอยู่กับแฟนหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับแฟนความรักค่อนข้างดีนะครับคาดหวังได้แหละนะโอเคต่อมานะครับเรื่องของ สุขภาพร่างกายครับในช่วงวันนี้1ครับมีปัญหาเรื่องของความดันข้อที่2ครับไมเกรนข้อที่3นะครับมีเรื่องของอาการปวดแสบปวดร้อนท้องหรือว่า กรดไหลย้อนนะครับต่อมาท่านที่อยู่ในวัยสวยังเป็นเรื่องของท้องอยู่นะครับคือเรื่องของท้องผูกท้องเสียนี่นะครับฉะนั้นระวังเรื่องอาหารการกินให้มากเป็นพิเศษนิดนึงแล้วก็มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของอาการปวดหลังนั่นเองนะครับโอเคนะคราวนี้ดูบทสรุปบ้างนะครับคนราศี เมษนะครับในช่วงวันนี้กิจกรรมหน้าที่การงานวันนี้เป็นวันที่เกี่ยวข้องกับการเงินดีอะไรที่ธุรกิจธุรกรรมหรือว่าคุยผัดผ่อนผ่อนผันเรื่องของเงินทองนะครับแนวโน้มจะสำเร็จมีนะครับเรื่องของวันนี้กิจกรรมทำอะไรที่เกี่ยวกับเงินดีแล้วก็มีงานเร่งงานด่วนแล้วก็งานที่เรียกว่าปัญหาเก่าๆยังต้องเคลียร์ให้จบนะครับคุณจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องของงานนะครับที่มันคาราคาซังเก่าๆมันอาจจะสร้างปัญหาให้กับเราเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าประมาทเกี่ยวกับงานเก่าๆเคลียร์จบได้ก็จบนะครับแล้วก็เรื่องของเสน่ห์เสื้อผ้าวันนี้เสื้อผ้าสีสว่างสดใสใช้สีมงคลได้ยิ่งดีแล้วก็เรื่องของ โงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ดวงตานะครับเนี่ยแล้วก็สุดท้ายครับในช่วงนี้นะครับยิ้มแย้มแจ่มใสนิดนึงนะฮะเรียกว่ากิ่งกายให้หอมด้วยนะครับหรือว่าทำร่างกายให้หอมนะครับต่อมาครับชาวราศีพฤษภนะครับวันนี้เสน่ห์คนราศีพฤษภวันนี้เสื้อผ้าเน้นสีสันสดใสเช่นเดียวกันครับแต่ว่าเน้นสีมงคลด้วยเนาะแล้วก็สไตล์ของเสื้อผ้าวันนี้จะเรียกว่าวินเทจนะครับถือว่าสีแบบ จะบอกว่าย้อนยุคนิดนึงก็ได้นะหรือว่าเป็นสไตล์คือไม่ต้องหรูหราหรืออลังการนะครับวันนี้ดูเรียบๆดูย้อนยุคนิดนึงแล้วก็ดูสีมงคลแล้วก็สีสันสดใสเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงนะถ้าลองเปิดตู้เสื้อผ้าดูนะฮะหยิบมาสักดวงสีสันสีมงคลด้วยกันแล้วถ้าคิดอะไรไม่ออกนะครับแล้วก็เรื่องของโงเ่เฮงเด่นบนใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ปากนะครับวันนี้ยิ้มแย้มแจ่มใสใช้หน้ากากสีมงคลหรือว่าใช้ลิปสติกสีเด่นๆหรือว่าสีที่แบบ ทาแล้วเด่นกว่าส่วนอื่นของใบหน้าประมาณนี้นะครับแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานครับในช่วงวันนี้มีการเดินทางระยะสั้นแล้วก็มีดวงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการติดต่อเจรจาต่อรองวันนี้เป็นวันที่ได้คุยอะไรมากมายอยากจะเป็นการพิมพ์หรือการส่ง message อะไรก็ได้ครับวันนี้เป็นวันที่ยุ่งกับคนค่อนข้างเยอะนะครับหรือมีคนมายุ่งกับเราค่อนข้างเยอะแล้วก็มีดวงการเปลี่ยนแผนการนิดหน่อยในเรื่องของโปรแกรมงานวันนี้นะครับแล้วก็ต่อมาชาวราศีเมถุนนะครับวันนี้เสน่ห์ของราศีเมถุนเสื้อผ้านะครับเน้นสีเรียบง่ายนะครับใช้สีมงคลนะครับแต่ว่ามีความเรียบง่ายเป็นพิเศษละกันเนาะแล้วก็อย่างครับในช่วงนี้เรียกว่าโงเ่เฮงเด่นของใบหน้าครับวันนี้อยู่ที่ปากนะครับยิ้มแย้มแจ่มใสหรือใช้อะไรที่แต่งหน้าแบบให้ปากเด่นๆด้วยก็ได้นะครับแล้วก็กิจกรรมหน้าที่การงานครับในช่วงวันนี้มันมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของเงินอาจจะมีเงินฟลุกๆนะครับเข้ามาแล้วก็มีการใช้เงินแบบปุบปับฉับพลันนะครับมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการหมุนเงินแบบจะว่าไปต้องใช้เงินนะครับไปเรื่องของ คนที่เราไม่คาดคิดนะครับอาจจะมีคนในครอบครัวนะครับเขา ขอหยิบขอยืมเงินนะครับหรือว่าต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของคนในบ้านประมาณนี้ครับแบบปุบปับฉับพลันนั่นเองนะฮะนี่คือเรื่องราวของ3ราศีครับเมษพฤษภเมถุนฮะ จบแล้วนะครับขอให้โชคดีมีความสุขนะครับแล้วก็คิดทำสิ่งใดขอให้สำเร็จนะครับวันนี้ใครฟังคลิปนี้กลางคืนอวยพรทุกวันนอนหลับฝันดีนะแล้วก็ใครฟังคลิปนี้ในช่วงวันอังคารก็ขอให้คิดสิ่งใดทำสิ่งใดสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองต้องการครับลาไปก่อนครับเป็นกำลังใจให้เสมอครับสวัสดีครับ